สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังที่กรรพรักทุกท่านผมอาจารย์ไ่ทองสุขรัตนบริการพระวัดป่าวันนี้จะขอนำเอาโอวาททำคำสั่งสอนขององค์หลวงพ่อสมภพมาเผยแผ่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังวข้อธรรมะวันนี้พระพุทธเจ้าโดนคนทั้งเมืองลุมด่าพระองค์ทรงจัดการเช่นไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมอาจารย์ภัยทองสุขขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและให้การสนับสนุนช่องธรรมะเล็กๆนี้ผมขอวอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในธรรมเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านทุกคนนะครับขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมมีความสุขความเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปกัทนทุกท่านทุกคนครับขอขอบคุณมากครับทุกท่าน พระพุทธเจ้าเขาเดินขบวนด่าทั้งเมืองโกสัมผีนะนางมาคันธิยาจ้างคนด่าเดินขบวนด่าติดป้ายด่าถ้าเป็นทุกวันต้องออกทีวีด่าโทรทัศน์หนังสือพิมพ์วิทยุด่าเพราะนางมาคันธิยานั้นเป็นอาคามเมหสีของพระเจ้าอุเทนมีอำนาจอยู่แล้วจะเป็นโจรเจ้าเป็นมารจะเป็นอูจะเป็นคนจันทานจะเป็นคนชาติชั่วจะเป็นเปรตอสุรกายจาผู้ไม่ในผดเด้เกยจะเป็นสัตว์เดรัจฉานแกด่า พระพุทธเจ้าของเราเดินแจกยิ้มอยู่ทั่วทั้งธานีโกสัมพีเขาด่ากันทั้งเมืองด้้ยเจ็ดวันพระอนโนท์โตัวฟัดหัวคอนพระพุทธเจ้าว่าเขาด่ามาแล้วก็เป็นลมเป็นแรงเป็นอากาศทาาุไปมันไม่มีตนมีตัวดอกอย่าไปโกรธเลยเรื่องเกิดตรงนี้มันดับตรงนี้พระอนนานน์บอกน,นี้นี้นิมนพระผู้เป็นเจ้านี้เถอะพระผู้มีพระเจ้าอย่าอยู่ตรงนี้เลยเขาดา่านี้จากนี้ไปไหน บอกว่าไปนู่นไปกุสินาราถ้ากุสินาราด่าอย่างนี้อีกไปไหน,นไปสาเกตไปรากาศขึ้นไปไหน,นตอนนั้นก็ไปสิขาเรามีพระพุทธเจ้าว่าจบไม่เป็นเกิดเกิดตรงไหนให้มันดับตรงนั้นเขาด่าไปอีกหน่อยเขาก็เลิกดอกเขาหมดเงินจ้างเขาก็เลิกอาตอมาก็บอกว่านั่นพระพุทธเจ้านะเขาเดินขบวนด่าทั้งเมืองโกสัมพี ตาตมาลูกศิษย์ชั้นปลายแถวของพุทธเจ้าเขาด่าคนเดียวหนึ่งไม่ถึงทั้งเมืองก็จะไปโกรธนะักสิ่งให้อภัยแก่นางลงเขาอาจจะจ้างแกมาด่าก็ได้ให้แกได้เงินบ้างอนุเคราะห์แกครั้งที่4ลูกกันด่าอีกตำรวจจับสุดท้ายจังมาก็บอกโอ้ยป่านตาเพิ่นเห็นหนอยองคู่นี่ก็ได้ไปสัน่นเขาจ้างมาด่าจริงๆพระอย่างนั้นก็มีนะพระนี่เวไนก็ครบ อีกครั้งหนึ่งนี้ใกล้ๆนี้แหละท่านถามใครก็ได้มีคนเห็นอยู่ใกล้ๆนี่อาตมาไปแสดงธรรมคนหนึ่งจะเป็นผู้อย่่บ้านเก่าอยู่บ้านหนึ่งของอำเภอวันนนทิว่าคนฟังเต็มศาลาล้นศาลาใต้ผนก็ฟังแต่แกขึ้นมาบอกนิมนต์เลิกเถอะโคตรมากรู้จักหมดแล้วล่ะแกว่าคนทั้งหลายก็โกรธอาตมาว่าอย่าโกรธแกเลยนะ เมื่อวาในเมื่อโยมรู้แล้วก็ไปนอนเสียสงสารพวกที่ยังไม่รู้อะไรให้เขาได้รู้แกลงไปสักพักหนึ่งขึ้นมาอีกแล้วเลิกเลิกแกบอกเลิกเสียนัวคู่แกวอาอย่างนี้มันรู้หมดแล้วละสรุปสะอาตมาก็บอกว่าไปนอนเสียจะไม่ได้หนวกหูให้คนอื่นเขาฟังโยมรู้แล้วก็ดีอนุโมทนาเอาลงไปข้างล่างเขียนจดหมายขึ้นมายื่นขึ้นมาอีกเหมือนจดหมายออกมาก็นี่มันเลิก อาตมาก,ก็อ่านปันคนฟังนี่นะธรรมะของเรายัางไม่จบไปน้องทั้งหลายเอ่านี้หมดให้เหลยอาตมาก,ก็สงสารเขาด้วยระล,ลึกถึงพระพุทธเจ้าต้องแสดงธรรมให้งดงามเป็นลําดับในเบื้องต้นท่ามกลางที่สดไม่รู้จะทําอย่างไรจําเป็นจะต้องฝืนความรู้สึกของแกนะแบบแสดงธรรมกันไปผู้ฟังก็ฟังไปอย่าไปโกรแกเขาก็เอาแกหนีเช้ามาวันใหม่ชาวบ้าน ตามมาทั้งกำนันทั้งไก่ตะไคมาขอขมาลาโทษถือดอกไม้ทูบเทียนมาแต่ตัวเขาไม่มาอาตมาก็บอกว่าไม่เป็นไรอาตมาก็ลืมหมดแล้วไม่ได้ถือโทษ,โทษเกืองเราอเวโรโหมิเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยให้อภัย่วกหน้าแล้วตลอดแกด่าแล้วแกกะลืมแล้วเป็นลมเป็นแรงไม่เจ็บไม่ปวดอะไรไม่เป็นไรนะตัวแกมาไหมมันไม่มาเข้าีา้ ไม่มาก็ฝากให้อภัยไปให้แก่ด้วยไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรไม่เป็นไรรอกโยมทั้งหลายก็ไม่เป็นบาปพวกโยมมานิมนต์อาตามาไปถูกเขาด่าก็ไม่เป็นบาปเพราะโยมไม่มีเจตนาเอาละไม่เป็นไรพระท่านกลับไปให้อภัยให้ผรอนกลับไปเราก็ไม่ได้ถืออะไรจากนั้นแหละเรียกว่าวัาจนขะขโมต่อมาเมื่อปีนี้อออปลายปีที่ผ่านมาเพื่อนของแกมาตาคนนั้นแกเป็นใบแซล้ว ในนเป็นคนใบ้ปากเกือาาภาษาไอยสานว่าปากเกือกภาษาภาคกลางว่าเป็นใบ้พูดไม่ได้เลยสักคำคางแข็งลิ้นแข็งไปรักษาหมดเป็นแสนยังพูดไม่ได้เท่าทุกวันนี้โอ้ยอาจารย์เอ้ยไวสันเช็ดจังไหนหรืมันเป็นปากเกือมันใบ้ถึงมันห่วยคอยจะไปเห็ดยังงดไปบดยเห็ดยังไงจะเคลือก็ขอให้แกหายวันหายคืนเถิดถ้ามีเวรมีกรรมก็หมดไปสิ้นไปนีนี่ ก็ย,ยังพูดไม่ได้ไม่รู้หายหรือย่างสาธุขอให้แกหายวันหายคืนแล้วไม่ได้กดได้เ่ึงแต่เราจะต้องรักษาใจเราให้ดีๆอย่างนั้นแหละคูคูคูวัดจนักขโมวัดจนักขโมโอดทนต่อถ้อยคําบางทีนี่อาดมาเทศอยู่แด่นี่มีคนแกนจะหมายมาด่าวันละเด้วยหนึ่งหลายฉบับก็มีสซนละเสิรินก็มีเยอะแโลกนี้เป็นอย่างนั้นพูดมากเขาก็ด่า พูดน้อยเขาก็ว่าอยู่เฉยๆเขาก็ตินทาตั้งแต่ฝนบนฟ้ายัางมีช่องให้คนช่างตกมาตายยังกระตกกระเดียดถ่่มให้ถ่วมหน้าฝนพีบา้านก็สร้างบบตกในประวัตห่อนย่ำดำให้ดำหน้าตกยังพอยิๆๆๆ่งหยีแหนะในประว่า,าตกหลายมันกรดาตกหน่อยมันกรดาฝนบนฟ้ายัางมีช่องให้คนช่างประสาอะไรกับ พวกเราเมื่อเขารักเขาก็ชมไม่นิยมเขาก็ดา่าหัวเราเป็นธรรมดาธรรมดามาฝึกปฏิบัติธรรมให้มันมีสิ่งเหล่านี้กลับบ้านพ่อบ้านอยู่ที่โน่นแยกเขี้ยวรอคอยตั้งปมปัญหาไว้มึงเด้อบางมาสบายมันก็ขักบังเจาะตอนบุญทั้งหลายคนเป็นพระอรหันต์กันพดเหล่ายุวัดนิเพผลมราสันนตั้งใจไว้โลด ไปถึงเราดาปลาเปลปาแล้วก็ยิ้มโอ้ยข่อยเอาบุญมาฝากเจ้ยายยงมนข่อยขึ้นหอดเจ้าเจ้าหายสหา่พ่อข่อยบวเขียดน้าเจ้าดอกข่อยห่าข่อยแพ้งเจ้เาคือเกายิ้มไปหลดเออเือเืนระวังยักษ์จะขึ้นบ้านยาโคโนจะเจอกับยักษ์ขี่นี อคคีนี่มีบริวารมาเอิญหาเอิญผีหาสมุขินตับเนี่ยนาะว่านมุ่เวียมานานาหนา,นนา,นนานบริวารยกักคีนีเช่นน่อยกับปอบทางหาลุ่งไปรลบาดนี่เพิ่นเอิญบริวารเพิ่นมาเองหน่อยยักษ์ก็ได้ตีกันเนี่ยยกักษ์ขโนมันลงมือลงตีนมันเดินดังตึงต้งตึง้งตึ้งระวังไปนี่ระตกตารางเด้พระเจ้าวันกระดูคางเน็บฟ้าเด้หันว่าสตมุ่งักบอกพ่อแกไม่ทันนะห่วย อีกหน่อยก็ลูกยักษ์ร้องให้สนั่นวันไหวพ่อยักษ์แม่ยักษ์ตีกันเขากระบ,บากสากระเบือปิวว่อนสีศูนย์ที่สุดเลยคนมาปฏิบัติธรรมก็ไปละยิม้มเส่ยเหล่าลดตัาจาขะเราหายมาท่านนี้รื้อๆหายใจใหม่ตั้งใจดูลมให้ดีๆซะก่อนถ,ถ้ามันโกนมาลมมันต๊กตๆ๊กตก๊กหายใจดีๆว่าฝึกมาแล้วเจ็บมือผลวัสดุมาแพ่บอ่อซ้ำเนีวสันยิ้มต่ก่อนหายยาว อาเพาว่าปกติยิ้มยิ้มแล้วก็ดูหน้าแกด้วยนะใช้แต่จาฆะาไม่พอต้องปัญญายิ้มครั้งหนึ่งถ้าดูสีหน้าแกเปลี่ยนไปในทางดีก็ยิ้มอีกให้มันหวานกว่าเก่าครั้งที่สองเพื่อจะให้แพร่ถ้าหน้าตาเปลี่ยนสีลงอีกแสดงว่ายักษ์กำลังจะตายใ้ยักษ์มันกลัวยิ้มมันไม่ได้กลัวไม้กลัวคอนถ้ายิม้มเลยยั้ากอนโยปลอดโยปลด รอยยิ้มของเธอเพระว่าก็าจะเป็นนิสัน์ไม่หันปัดนงเพราะนั้น,น,นยิ้มแล้วก็มีปัญญาดูหน้าเขาด้วยเขาเปลี่ยนแปลงสีหน้าไหมถ้าสีหน้าเขาเปลี่ยนแปลงลงจากความเข้มข้นทะมึงถทงเป็นสีหน้าที่มีรอยยิ้มบ้างในมุมปากอะยิ้มดีครั้งที่สองให้มันวาดกว่าเก่าพูดจาให้มันดีถ้าลดลงได้ก็ยิ้มครั้งที่สามก็จบเกมแต่ยิ้มครั้งหนึ่งก็ยิ้มครั้งแรกกันหน้าแดงขึ้นกว่าเก่าเอง ระวังให้ดีๆยิ้มครั้ทงที่สองอยังไม่เปลี่ยนท่ทาทีครั้งที่สามเตรียมไปบังต้นเสายิ้มซะก่อน <laughs> ใช้ปัญญาเดชเล็กน้อยพัดเสาเผื <laughs> ่อว่ายักษ์หลงเตะมาก็ให้มันเตยียมถูกต้นเสาียงนี้เกวีนได้มีจาขะมีปัญญาไปด้วย ถ้ามิฉะนั้นเราดีคบกับบากศากกะเบื่อปิวว่อนพ่อแม่ยักตีกันลูกยักร้องให้สนันหวันไว้ไทยบ้านเอิ้นเมืองทานเขาสเสกงวควานยมาไปปฏิบัติธรรมมาแล้วเอานาลกมาฝากกันน้อไป,ไป,ไปมาถึงบ้านให้มันเป็นสวรรค์บ้านหลังเล็กๆพ่อเป็นเทวาแม่ก็เป็นเทวีลูกน้อยๆทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายเป็นเทพพระบุตรเทพปติดาดีใจแม่มาแล้ววิ่งมารับ แม่ก็เอ็นดูเมตตาลูกเลยแม่เอาบุญมาฝากไปไหว้แม่ไหว้พ่อไปแม่จะพาไปไหว้พ่อยังงี้ไหว้เป็นไหมทำเป็นไปถึงไหว้เลยไหว้โวเลยก็ได้คอยเอาบุญมาฝา,ากเจ้าซาตัวทำม่ได้บอกวคี่ไปคือกันนะเมื่อหอดเขาเอ้ยคอยเอาบุญมาฝากแกเป็นคอยได้บุญขับคอยกินหอดยาข้าหนาใหม่ผมบอเป็นอย่างรูว่าสัตว์ใส่้ก็ไปโลด กินขนาไม่ยอมไม่ตายเห็นไหมว่าจากอำเภอหนองบัวลำโพงเผาเออข่อยขั้นขาหายข่อยกินยาขานอาไม้เ่าเป็นอย่างจะเแม่นบุญว่าสันตอมาฟากเต้า,า,าว่าสันลองยกมือไหวเมียของตนเองดูสิอดน้อมถ่อมตนลงอย่างนี้ให้เรานั่งหลายได้เข้าใจอย่างนั้นต่อมาจากวัจนัคโมอดทนต่อถ่อยขำอันสุดท้ายโน จัตถาเนนิโยชยเยอันที่เจ็ดโนจัตถาเนิโชยชดีไม่ชัดนำพาไปในทางที่ผิดที่ชอบที่เสีย เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมมาอบรมได้เห็นสิ่งที่ดีที่งามแล้วเข้าใจอะไรบ้างล่นชักชวนลูกชักชวนผัวชักชวนเมียให้รู้จักการประพฤติการปฏิบัติธรรมให้เขามีศรัทธาเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาติก่อนมีชา,นมชาติหน้ามีเล่าเปรียบเทียบเปรียบเปยชักชวนผัวชักชวนเมียชักชวนลูกให้มีศีล ให้มีธรรมรู้จักควบคุมข่มใจรู้จักสำรวมใจสลัดอารมณ์ที่ก่อให้เกิดโทษเกิดทุกข์มีปัญญาค่อยสั่งสอนกันบ้านหลังนั้นก็จะเป็นบ้านแห่งอาริยชนบ้านหลังเล็กๆหลังนั้นเป็นสวรรค์ขึ้นมา ทำเจ็ดประการนี้เป็นขู่เป็นขู่เรียกว่าธรรมะของขู่ธรรมะของกันลยาณนามิตรพระสงฆ์องค์เจ้าก็เอาอย่างนี้อย่าโยมเอาอย่างนี้มันก็จะสั่งจะสอนกันอันอื่นมันช่วยอะไรไม่ได้ท่านจะเอา ตะกกุดเอาผ้าประเจียดเอาลูกประคำไปมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมข่านิยมชั่วๆให้เป็นสิ่งที่ดีมีแต่ความงมงายพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้พระเว้นจากสิ่งเหล่านี้จะพาชาวบ้านตกนรกท่านไดกว่าคนชั่วยิ่งกว่าคนชั่วตนเองเข้าใจผิด พูดผิดทําผิดก็ไปชักชวนคนอื่นนี้เข้าใจผิดพูดผิดทําผิดท่านจึงห้ามไม่ให้พระเราเรียนไม่ให้พระเราสอนมีคนหนึ่งมหาอาตมานี่แกออกมาจากคุกใหม่ๆพระเต็มคอวันหนึ่งแกจะไปป้นเขาที่หมู่มบ้านหนึ่งของอำเภอบ้านแพงบ้านแบงคำนก,กกอยู่ที่อำเภอบ้านแพงอยู่ข้างคูหลังกาวันนั้น แกจะไปป้นเขาพราี่อาตมาไปแสดงธรรมเจ้าทรัพยที่แกจะไปป้นเขาก็มาแสดงธรรมคนที่จะไปป้อนออกมาจะคู่แกกันนั่งรอให้เจ้าของทรัพย์กลับเืนหูไม่หนวกมันก็เลยได้ยิน ไม่ไม่นวกก็เลยได้ยินคําพูดที่อตาตมเทศไปเรื่องบาปเรื่องตําคนทุกคนยากก็ได้สร้างกรรมสร้างเวรมาไว้เกิดมาชาตินี้จะทําคุณงามความดีอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะตนเองขัดสนความพร้อมไม่พอ็มุ้นไปสู่กรรมอันลามกไปทําบาปทํากรรมเอาบาปเก่าไปต่อเอาบาปใหม่ปาเปน,นะปาปังสังสันตามานาเอาบาปต่อบาปก็เวียนลงสู่นรกอีกที่นี้บางคนเกิดมาอาภัพคับแคน แต่มีสัมมาทิฏฐิมันเจ็บเล็กผสมน้อยสร้างคนงามความดีเว้นชั่วัวบาปบุคคลเหล่านั้นก็สลายบาปปิดกั้นพลังบาปแล้วล้างบาปนั้นด้วยบุญเหมือนเอาเกลือใส่ในน้ําแล้วเอาน้ําเทใส่เกลือมากๆความเค็มข้นก่อจางไปสามารถเอาบุญลบล้างบาปได้อาตมาครับพูดไปพูดไปนายคนนี้แกฟังไปฟังมาแกกระจอ่อน ไม่สามารถจะพ้นได้แกก็เดินออกมาไม่ป้นนะเว้ยเราเดินทางมาผิดแล้วเดินออกมาสำนึกถึงถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังนั้นอยู่ตลอดมาพอมาถึงริมแม่นม้ำพระของแกเต็มคอ แกบอกว่าโอเ้เอมึงหลุดไปน้ำกูซื้อซื้อหน่อประสันเต็มคอสับหลับสับหลับห้อยคอให้หนักเฉยๆเนาะไม่ได้สอนได้บอกเลยเวลากูไปลักควายมึงก็ไปด้วยกูไปกับกูนวดเต็มคอนี่ไปป้นก็ไปด้วยกันไม่เห็นว่าอะไรพระพวกนี้ใช้ไม่ได้โยนพิ้งลงน้ําเลยไม่ได้สอนเราอะไรเลยคนที่ใช้ได้คือพระคน แต่นี้ต่อไปเราต้องไปหักฟังเทศจึงจะไม่หลงทางเดินของชีวิตสุดท้ายแกเอาลูกมาฝากให้บวชเมนแกจึงเล่าให้อาตมาฟังว่าผมนี่ไม่ได้เข้าคุกเพราะา่าได้ฟังเทศอาจารย์วิฉะนั้นป่านนี้ผมคองจกเข้าคุกเข้าตารางไปอีกแล้วผมจึงอยากจะให้ลูกผมนี่ได้บวชจะเป็นคนดีแต่ว่าปึ๊บเอ,อเปิกบาในีลกูกพหน,น,น ตดือขนานมาเป็นเนน้อยรังนกอยู่ต้นไม้ต้นไหนมันปีนขึ้นแค่เอามาบปีบมามกินพ่อแม่มันบอกพลาดดีนะเนี่ยมันบอดีมันก็เลยดียากอามาอบก็รมไปอันนี้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่าพ่อแม่นี้แหละเป็นครูคนแรกให้แก่ลูกเพราะฉะนั้นเราต้องมาเป็นครูให้แก่ก,กันและกันวันนี้เป็นวันครูจะได้เป็นแบบอย่างเป็นเป้าหล่อหลอ,หลอมสังคมคนดีมากๆ ขึ้นในสังคมก็จะลดจํานวนคนชั่วลงการพูดการกระทําการคิดของคนดีทั้งหลายจะเป็นแบบเป็นเป้าเรียกว่าพลาแห่งธรรมะพลาธรรมะพลังหรือที่เราสวดกันสัพพธรรมานุภาเวนะอนุภาพแห่งธรรม จะขจ,จัดความชั่วร้ายทั้งหลายให้สลายไปครูบาอาจารย์แม้มีเพียงเล็กน้อยถ้าเป็นคนดีจริงๆก็สามารถทําให้พฤติกรรมชั่วร้ายของเพื่อนฝงนี่เบาบางลงเขาอายนะคนเราเปลี่ยนแปลงได้คุณภาพ <c oughs> แห่งชีวิตของชาวพุทธที่แท้จริงชาวพุทธที่มีศีลมีธรรมนั้นจะต้องมีลักษณะสามประการคือทำตนเองให้เป็นประโยชน์แก่สังคมมากๆ เอาเปรียบเอารัดสังคมไม่ค่อยได้เอาประโยชน์จากสังคมเพียงแต่น้อยปลดปล่อยจิตใจตนเองจาพันธนาการค่าครอบงำค่านิยมผิดิๆของสังคมออกไปที่จตนเองจะครอบงำสังคมได้คนเราดีๆนี่ทำให้คนชั่วเปรงได้ถ้าดีเข้าจริงๆเพราะฉะนั้นในวันเช่นนี้แหละเราก็ต้องมาละลึกมานึกถึงเราสามารถที่จะเป็นเบ้า เป็นหม้อหม้อหลอมหม้อต้มเป็นสเปนติงพลสเป็นเป้าหลอมสังคมได้ขอให้มีมากขึ้นพ่อแม่ก็หลอมลูกครูบาอาจารย์หลอมลูกเสร็จผู้หลักผู้ใหญ่ล้อมคนหนุ่มคนสาวเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีที่งามพระพุทธเจา้าวันหนึ่งท่านเดินไปเห็นภูเขาท้งหลังคาของภูเขาเนี่เหมือนเหมือนภูงวมีจะเห็นมีแดานห็นบนภูเขาแต่ข้างล่าง ข้างล่างเป็นดงทึบตามเชิงเขามีต้นไมใ้ใหญ่ๆคึ้มแต่ข้างบนนั้นมันมีแต่หินรับแดดรับฝนรับความหนาวท่านก็เลยสอนพระพิสท,ทั้งหลายท่านบอกว่าพิสท,ทั้งหลายต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยได้อาศัยภูเขาลูกนี้ยะทาหิตป,ปัพะโตเซโลอรัญญะสมิงภารห้าวเนตตังลุกขาอุปนิสายวัฏทันเตเต,เตวณนนปติ งูไม้ทั้งหลายได้อาศัยภูเขาศิลาล้วนลูกนีมันจึงเจริญงอกงามขึ้นมาได้จนเป็นต้นไม้ใหญ่ชั้นเจ้าป่าวัทันเตเตวันปติวัป,ต,วปติก็แปลว่าเป็นเจ้าป่าเป็นต,ต้นยูงต้นยางใหญ่ มันงามเพราะอะไรไม่มีใครไปรดน้ำไม่มีใครไปใส่ปุ๋ยให้มันแต่มันเคี้ยวชะอมอยู่เพราะมันได้อาศัยภูเขาลูกนี้บังแดดบังฝนบังความหนาวบังลมข้างๆเขาลูกนี้จึงมีแต่ความชุ่มชืน้นเมื่อมันอยู่กันได้ใบมันร่วงหล่นก็เป็นปุ๋ยให้แก่กันและกันจึงงอกงามวัดทันเตเต,เตวนปติเจริญมาเป็นต้นไม้ชั้นเจ้าป่าได้ชั้นใด ในหมู่มนุษย์ทันวาอย่างนี้ผู้ที่ถูกสมมุติเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าตระกูลหัวหน้าองค์กรหัวหน้าสถาบันเป็นผู้ตั้งมั่นในศีลมีศรัทธามีจาขะบุคคลเหล่าใดปุตตาวายาติงวาพันรยาวาสามีวา,าการรมการัตตาวาบุตพภรรยาสามีทาตกรรมกรได้อาศัยหัวหน้าเช่นนี้ผู้มีศีลมีธรรม เขามองเห็นอยู่ซึ่งการกระทําดีของท่านผู้นั้นปัสสะมนา,านุกุพพันติเยพระวันติวิจักขณาเขาเห็นการประพฤติของพ่อของแม่ของหัวหน้าของบุคคลเหล่านี้อยู่ประจกแก้งวิจักขณา เขาเหล่านั้นก็ประพฤติตามเมื่อเขาประพฤติตามแล้ว <c oughs> เขาเหล่านั้นก็เจริญในศีลในธรรมยู่เย็นเป็นสุขไม่ใช่แต่เพียงชาตินี้เวลาเขาตายเขาก็ขึ้นสวรรค์พอเพราะเหตุพ่อพาดีแม่พาดีหัวหน้าพาดีหัวหน้าดีพาให้ลูกน้องขึ้นสวรรค์ท่านหัวหน้าการปรถมศึกษาจังหวัดท่านอาจารย์พิชิตบานตำบล ชวนลูกศิษย์ลูกน้องอาจารย์ผู้บริหารโรงเรียนทั้งหลายมาปฏิบัติธรรมแม้ไม่อยากมาท่านก็ขอร้องเขียนหนังสือขอเชิญท่านเอาใจใส่จนกว่าจะได้ลูกน้องมาห้าสิบกาคนท่านเอากฎมาเองเลยกลางให้ลูกน้องเลยท่านทั้งหลายดูสิหัวหน้าดีหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอเบืกเอาเชือกมากลางลูกน้องยังไม่มาหรอก แต่งวันที่เก้าทันมาแล้วกางเชือกครึงเอากดมาห้อยมาแต่งทำอะไรทำไมมากกดนักแต่งให้ลูกน,อน้องให้มันมาอยู่สบายสบายมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้จึงบอกว่าได้หัวหน้าที่ดีเนี่ยมันดีไปแล้วครึ่งหนึง่งนันทิโตเทวโลกสมิงโมทันติกามิกาโมโนเมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งหัวหน้าเขาปักจ์ชัดในธรรมด้วยศรัทธาด้วยสิ่งจากขปัญญาเช่นนั้นเขาก็กระทำตาม เมื่อเขาปฏิธรรมในธรรมนั้นจริตตวาสุจริตธรรมเมื่อเขากระทําตามสุจริตธรรมเช่นนั้นเขาก็มีความเจริญขึ้นมาด้วยศีลด้วยธรรมสุดท้ายเมื่อเขาตายไปเขาเพลิดเพลินในเทวโลกพลั้งพร้อมด้วยสิ่งที่ปราถนา<ม>อันเป็นทิศเพราะเหตแห่งหัวหน้าดีฟังให้ดีนะ พระราชาดีไม่ใช่ทําให้บ้านเมืองสงบเพียงในปัจจุบันสามารถทําให้ชนทั้งหลายภายใต้ขอ,อบเขตกันทศีมาขึ้นสวรรค์ได้ด้วยพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราสังเกตดูต้นไม้ในป่าในตรงในเชิงเขามันเขียวมันงามกลางวันหน้าแรงเนี่ยตามโคกตามนี้ใบหลดแต่ที่นูน่น ทำไมมันเขียวฝนไม่ตกพ่อเขียวปุ๋ยไม่ชํำน้ำไม่โชคแต่มันเขียวได้ยังไงเหมือนกันกับหน้าฝนมันได้อาศัยกัน ต้นใหญ่เป็นร่มเงาให้ต้นน้อยต้นน้อยก็ปกพื้นให้ร่มเย็นให้หน้าดินชุ่มชื้นใบแต่ละใบร่วงหล่นมาก็มาแปลสภาพเป็นปุ๋ยเมื่อคนดีในสังคมมีมากขึ้นเราก็จะเหมือนป่าดงพงไผ่คุ้มคลองให้แกกันและกันต่างคนก็พูดจาดีกระทำดีรักกันฉันพี่ฉันน้องความสงบระงับเกิดขึ้น พ่อแม่ดีลูกดีรูบาอาจารย์ดีลูกศิลกห้าดีพระสงฆ์องค์เจ้าดีประชาชนชาวบ้านดีอันนี้เป็นคนละทิศละทางประชาชนชาวบ้านอุบาสกอุบาสิกายากจะดีพระไม่ดีพระไม่สนใจโยมจะมาปฏิบัติธรรมเลยไปใส่ก็คือกันนั่นูว่ามม่จะได้เป็นพระอรหันต์บ่อไปหุ่นแบบว่าขัดขวางเอาไว้บางแห่งโยมดีโยมไม่ดีพระดี พระไปอ้อนบอนไปชักชวนมาพระบางองค์ก่อข้ารดให้โยบนั่นนี่มาปฏิบัติธรรมในไกลๆมาแล้วก็ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์อย่างนี้เพราะเห็นนั้นเนี่ยสามารถเป็นครูให้แก่กันและกันได้ด้วยการประพฤติเป็นแบบอย่างด้วยทมเต็มประกานี้วันนี้ได้สแสดงธรรมสาหรับครูมาก็ควรแก่เวลานะเวลาได้ล่วงเลยไปเอาไว้พรุ่งนี้เช้าก่อนจาก,กันสรุปเรื่องราวของชีวิตทั้งหมดให้มันจบสิ้นลงพรุ่งนี้ ด้วยความห่วงใยจ,จากอาตมาเองความห่วงใยจากคุณโยมสมนุกอักษรเสือท่านผู้นี้เป็นเพชฌฆาตฆ่างวฆ่าควายมาตลอดเป็นเวลาเกือบสิบปีตายมาแล้วหล,หลายร้อยตัวพอดีโยมพาบาลมาเอาหนี้เอาไปโรงพยาบาลเขาบาาอก,ก,วกว่าอีกสักสี่สิบวันก็จะตายเมียเ,เอาไปก่อนตัวเหลือมผอมกระรองกระแร่งเขาจะตัดดีทิ้ง พอจะรู้ว่าตายก็ไม่ต้องรักษามันหมดเงินเอาเงินไปรักษาลูกให้ลูกใช้เอามาตายที่บ้านพอมาที่บ้านย่านตายก็เข้าวัดเข้าวาฟังธรรมจำศีลฟังเทศฟังธรรมไม่ตายแต่นี้เลิกฆ่าสัตว์มดตัวแดงแมงตัวน้อยข่างัวข่าควายเลิกหมด ซื้อรถใหม่คันเดียวมาคอยอุปถัมภ์อุปถามพาอาตมาไปเทศไปไหนปีกายแสนสี่หมื่นกิโลเมตรรับคนเดียวปีนี้สุขภาพก็ทรุดโทรแต่ก็ไม่ทอดทิ้งเหนื่อยเพราะอาตมานี่เองไม่ใช่แต่เพียงอาตมายมสมนึกก่อจะตายเหมือนกันเพราะขับรถไก่รถของท่านนั่นแหละพุ่งนี้เป็นเจ้าภาพด้วยความห่วงใยกับท่านที่เดินทางไกลๆต่างจังหวัดเทคโนโลพ,พิจิตตั้งแต่นู่นลงมานครตะวันชัยนาท อุทัยธานีสิงห์บุรีอยุธยาป่าโมกอ่างทองนครปฐมสุพรรณนครนายกคงแค่เพ้วยความเป็นห่วงท่านก็เลยจะทำห่อข้าวข้าวหมงเรียกว่าขามิกระพั์ คัดสาหรับผู้ที่จะต้องเดินทางพระพุทธเจ้าสรรเสริญเพราะทําได้ยากรุงนี้เราก็คงจะได้พูดกันจบแล้วก็จะถวายคำมิกับพัดให้แก่ท่านเลิกลาสินสว่างก็รับอ่อข้าวกับบ้ากันด้วยความสะดวกสบายทําความเข้าใจไว้ก่อนเบื้องต้นดังที่กล่าวนี้ข้อความเจริญงอกงามในสินในธรรมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกรูปทุกองทุกท่านทุกคนเธอ E uh...